สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เสียงคุณแม่แมนนิดนึงนะคะ แต่ก็ ไม่พลาดที่จะมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้ เรื่องของเรื่องน้องพร้อมอะ กลัวคุณแม่ป้อนยา แล้วปกตินางจะไม่ติดยาย แล้ววันนี้นางไม่ยอม พอตกเย็นมา ช่วงประมาณ3 ทุ่ม4 ทุ่ม นางไม่ยอมเข้ามาในห้องเลยจ้า คุณแม่อยู่ในห้องคนเดียวนี่มาประมาณ เนี่ยจะเที่ยงคืนแล้วทุกคน <coughs> ตั้งแต่3 ทุ่มอะ เนี่ยตั้งแต่3 ทุ่มอะ นางไม่เข้ามาหาคุณแม่เลยอะ แล้วชวนเข้าห้องนางก็ไม่มา แล้วก็เอ๊ะ ตอนแรกก็ ไม่สงสัยอะไร เห็น นอนข้างยาย อยู่กับยายไม่ยอมเข้ามาหาคุณแม่เลย ก็เลยอ๋อถึงบางอ้อละ นางกลัวโดนป้อนยาป้อน กลัวได้อาบน้ำกลัวได้โดนป้อนยา เดี๋ยวนี้ติดยายเป็นพิเศษเลยจ้า เดี๋ยวถ้าสมมติ <coughs> โอ้ยเสียงคุณแม่ก็ไม่มี ถ้าสมมตินางเข้ามาแล้ว ถ้าถ่ายทันนะ จะถ่ายให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวไปแอบส่องให้ดูนะทุกคน
เดี๋ยว
ไม่ยอมเข้าเลยทุกคนดู
นอนนอนนอน
มันเป็นอะไรอะทุกคน
นอน นอนลง ลง
โอ้โหรักยายเป็นพิเศษวันเนี้ย โอ้โหนอนกับยาย เอ้า
โอ้ย
มันต้องดูเลยตูนน่ะ พอเลย เลื่อมตา
ไปดูใกล้ดูไกล
ทุกคนไม่ยอมมาเลยทุกคน
เอานอนนอนลงนอนลง เออนอนลงนี่ เออนอนนี่
มานอนกับแม่
แม่
เป็นอะไรวะเนี่ย มันรักยายเป็นพิเศษเลยเว้ยวันเนี้ย แล้วไม่ห่มผ้าห่มเหรอ มานอนกับแม่ เร็ว
ไม่
นั่นน่ะ ทุกคนอ้วนเป็นไรวันเนี้ย
เอออย่าดื้อไหมล่ะ
รักยายเป็นพิเศษ นอนจ้ะ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
เรียกแล้วทุกคน อะไรวะ แม่ แอบดูก่อนแอบดูก่อน
อืม จะถีบไหมล่ะ
เป็นประเภทที่อยู่เฉยไม่ได้ ทุกคนแอบดูอ้วนกลางดึกนะคะ นางไม่ยอมนอนกับแม่เป็นไรไม่รู้วันเนี้ย โชว์ขาอ่อนอีก